นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ แล้วก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายของชัวร์ก่อนแชร์ Fact Check Expert ในซีซั่นที่ 1 กันแล้วนะครับ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา Fact Check Expert ได้นำเสนอความรู้ เครื่องมือ และวิธีการตรวจสอบข้อเท็จจริงของข้อมูลข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้น และมากไปกว่านั้น คือการทำให้ทุกท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายๆ ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ และช่องทางออนไลน์ของเรา นอกจากนั้นในทุกตอนของ Fact Check Expert ได้มีการนำนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เรียกว่า Innovative Learning ที่ทุกท่านสามารถตอบคำถาม และทำแบบทดสอบในทุกบทเรียน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีคำตอบของผู้ชมกว่า 8,000 คำตอบเลยทีเดียว หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code นี้ คุณผู้ชมยังมีความกังวลเกี่ยวกับข้อมูลเท็จในเรื่องใด หรืออยากให้เราทำเนื้อหาเกี่ยวกับประเด็นไหนมากขึ้น ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยครับ ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาถือเป็นช่วงที่มีข้อมูลเท็จจำนวนมากในหลากหลายประเด็นให้เราต้องตรวจสอบ ไม่ว่าจะเรื่องโควิด-19 วัคซีนโควิด-19 ข้อมูลเกี่ยวกับภัยออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น แต่ด้วยความรู้และเทคนิคที่เรานำเสนอไว้ ก็ช่วยให้ทุกท่านได้ตรวจสอบแยกแยะ และไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีครับสำหรับวันนี้เป็นตอนพิเศษเพื่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Fact Check Expert ตลอดมา เราได้รวมความประทับใจและข้อคิดจากผู้ชมรายการหลาย ๆ ท่าน ไปชมกันเลยครับ
5ทักษะตรวจสอบข้อมูลข่าวเท็จเรื่องนี้แบบดูแล้ว มันดีเนาะมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ยหรือว่าทักษะที่สำคัญที่ประชาชนหรือว่าคนที่ดูข้อมูลในไลน์หรืออะไรต่างๆหรือว่าได้รับข้อมูลมาเนี่ยจะไปตรวจยังไงเนาะ
รายการที่ชอบก็พ่อก็ชอบไงชัวร์ก่อนแชร์นี่แหละมันเป็นความรู้มันเป็นเกร็ดความรู้พอแม่เห็นแม่ก็ สแกนเลยครับวันเสาร์ที่แม่เจอครับ
ชอบตอนที่การตรวจสอบภาพอะค่ะว่าเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นภาพเก่าอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวนี้คือมันมีข่าวสารเกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยเยอะแยะแล้วก็เหมือนเป็นสิ่งที่ตรวจสอบยากอะไรเงี้ย
ชอบทุกตอนเลยนี่คือไม่ได้อวยแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างกระชับได้ใจความแล้วก็มันเหมือนกับเป็น topic ที่มันเป็นกระแสอยู่ช่วงนั้น เราก็จะดูว่าข้อมูลนั้นมาจากที่ไหน เราก็แบบไปสืบค้น reverse กลับไปอีกทีว่า มันมีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ตรวจมีวิธีดูในอินเทอร์เน็ตใน ไอฐานข้อมูลจริงเขาค้นคว้าได้ไงถ้ามันเราไม่มั่นใจเราก็ไม่คิดถึงมันอ่ะไม่เชื่อ ไม่สนใจมาแล้วอย่างเงี้ยครับ
เราก็จะเข้าไปค้นหาข้อมูลเนาะเหมือนกับที่บอกว่าทักษะในการใช้เนี่ย5ขั้นคือขั้นที่3ก็คือว่าเข้าไปดูใน Google หรือดูใน Facebook หรือว่าดูในรายการย้อนหาเนี่ยก็ทำให้โอเคเรามีการเข้าไปหาข้อมูลแบบนี้ได้
เราจะต้องดูแหล่งข้อมูลจากรูปภาพ เช่น เราต้องเช็คว่าภาพที่เขาเอามานำเสนออะมันคือภาพเก่าหรือเปล่า แล้วก็นำมาเล่าใหม่เปลี่ยนเนื้อหาอะไรเงี้ยเราจะฝึกการตรวจสอบแล้วก็เรื่องของการตัดต่อภาพด้วยว่าเราจะดูยังไงว่ามันเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นภาพตัดต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาใช้
ถามว่าส่งต่อข้อมูลน่ะดีไหมดีค่ะแต่มันจะดีแบบมากเลยถ้าข้อมูลนั้นน่ะผ่านการตรวจสอบแล้วว่ามันจริงมันอาจจะไม่มีผลต่อชีวิตอีกคนหนึ่งได้เลยนะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกอาหารการกินถ้าผิดมันก็อาจจะทำให้เขาแบบอันตรายได้หรือเปล่า
ข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยพอเข้าไปดูใน Google หรือในข้อมูลใน ที่เขาตรวจสอบแล้วเนี่ยโอ้ถึงรู้ว่าโหเนี่ยเขาทำให้เราหลงเชื่อได้ง่ายๆเยอะเลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยไอเนี่ยมันไม่น่าใช่แต่พอมาเป็นข้อมูลที่เขาลงในสื่อโซเชียลเนี่ยพัฒนาไปขนาดนี้เลยเหรอ
ขอบคุณทุกความประทับใจและความเอาใจใส่ที่ส่งมาจากคุณผู้ชม Fact Check Expert ทุกท่านนะครับ และเตรียมพบกับรายการที่จะทำให้ทุกท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในเนื้อหาใหม่จากชัวร์ก่อนแชร์เร็วๆนี้ได้เลยนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเรา ผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ก่อนแชร์ สืบหาต้นตอ วิเคราะห์ที่มา ตรวจสอบเนื้อหา Fact Checker กับนักสืบสาย ชัวโคโลจีนะคะ